แหลม เพื่อจะต่อกระแทกกับทำดูดิ อ่ะ มุดลูกเนี่ยอันนี้ใช่ไหม
คือขั้นตอนทำยังไงก่อนที่แรกไปเจอรถแล้วทำไง
ขั้นตอนเจอรถขโมยรถเข้ามาเลย อ่า
อืม
ขโมยแล้วเข้ามาจอดในนี้ เหรอ
ไปจอดดูก่อน
อ่าจอดดูแล้วก็ยั
อืมเอาทั้งคันหนึ่งแล้วเราได้ประมาณไหนครับ
ผมได้สามพันครับค่าขับครับ
ใช่ครับจอดอยู่ร้านเอครับ ร้านไหน ร้านเนี่ย
ใครไปจอด
ผมมาไปจอดซ่อมครับ
นานยัง
นานประมาณเดือน
ต้องถามมันเออมันปืนปืนได้แล้วสองกระบอก
ที่ผู้หามรับอ่ะ รับว่าเป็นของมันใช่ไหม
รับครับ
เดี๋ยวไม่ได้
นี่รถตอนนั้นเลยใช่ไหม
รถรับสามคัน
คันไหน เปิดข้างหลังนะเราดู เห็นแล้วเนี่ย
ไม่ได้ แล้วไอ้ ปืนอากาศ อากาศทิ้งไว้
ไปกันมา นั่ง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 
อ๋อมา
อันนั้นมันปืนอะไรนะปืนกระดูก คนไปคน
มันให้มันบอกเนี่ย
ปืนปืนปืน
งานเดียวกัน